ดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการแก้เครื่อง samsung นะครับ ที่เป็น samsung นะครับ Android 6 ติดล็อก Gmail นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามี Gmail เราก็สามารถใส่เข้าไป แล้วก็เข้าใช้งานเครื่องได้เลยนะครับ Gmail ตัวนี้คือ Gmail ที่เราใส่ล่าสุดก่อนโหลด Play Store นะครับ ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องอื่น มันจะขึ้นว่าหากลืมอีเมลตรงนี้ บางเครื่องถ้ามีปุ่มให้กดข้ามเราก็กดข้ามไปได้เลยนะครับอย่างนี้ แต่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้คือเราต้องตีเป็นเครื่องติดล็อกตัว Gmail นะครับ หรือติดล็อก Google Account เริ่มแรกเลยนะครับ วิธีปลดให้เราย้อนกลับมาหน้าแรก ย้อนไปหน้าแรกนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ Connect Wi-Fi ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สาเหตุที่ต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า Bug TalkBack เขาจะรองรับในภาษาอังกฤษนะครับ ปรับเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ United Kingdom หรือว่าอันนี้ก็ได้ พอปรับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ กดปุ่ม Home 3 ครั้งแช่ เอ้ยไม่แช่นะครับ กด 1 2 3 อย่างนี้ 1 2 3 ตัวนี้มันขึ้นยูบัก YouTube อัปเดตนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กัน 1 2 3 เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นก่อนว่ามันไป
Talkback enabled. Spoken feedback for users with impaired vision now provided.
ต่อไม่ได้ยังไง แล้วมันจะไป ในแนวทางไหนได้นะครับ
To disable, press the home key three times.
ตาม จริงการแก้หน้า YouTube อัปเดตใน Android 6 มันมีหลากหลายมากนะครับ
Talkback on. Talkback Trailing. Showing items 1. Global context menu.
ก็คือเรา สามารถ
Talkback settings.
แฟดขึ้นไปปลดใน Android เวอร์ชันสูงๆก็ได้ แฟดขึ้นไปปลดอยู่บน Android 8 ก็ได้ หรือว่าจะแฟดคอมบิตเข้าไปก็ได้นะครับ หรือ จะใช้โปรแกรมในคอม
Talkback settings.
ยิงพอร์ตเปิด
When screen is off, no speech occurs when the screen is off.
Google Store ก็มันมีหลายแบบนะครับ
Off.
โอเค มันจะอยู่ใน TalkBack เวอร์ชันนี้นะครับ TalkBack Setting
Showing items 1 to 9 of 34.
เดี๋ยวนี้ทีนี้นะครับ ให้เราปิด TalkBack ไปเลย 1 2 3 กดปุ่ม
Talkback disabled.
Home 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 เพื่อเป็นการปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างในไม่ปิดให้กดอีกรอบหนึ่งจนกว่ามันจะสัมผัสง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเค พอมันสัมผัสง่ายๆอย่างนี้กดเลื่อนลงมาครับที่ล่างสุดเลย เอาคำว่า Help and Feedback นะครับ กดเข้าไป เอาคำว่า About Switch Access for Android นะครับ ผมรู้อยู่แล้วแหละปลายทางมันคือมันไปต่อไม่ได้นะนี้ แต่จะทำให้เห็นก่อนนะครับ ว่า เพราะอะไรมันถึงไปต่อไม่ได้ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ YouTube Update ครับ YouTube Update วิธีนี้คือมันปลดได้หลายแบบนะครับ เราจะสามารถไปแฟดขึ้นแล้วไปปลดอยู่บน Android 8 ก็ได้มันจะง่ายนะครับตัวนี้ ทีนี้วิธีแก้ถ้าไม่อยากแฟดนะครับ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นที่ไม่ต้องแฟดก็คือกดย้อนกลับมา เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในฟอนต์ภาษาอังกฤษ กดย้อนกลับมาอีก เอาเมนูนี้นะครับ เอาเมนูล่างสุด แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ พิมพ์ไปนะครับ กดแชร์ Search All ครับ กด Search All แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ Search All ให้มันมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ASSIST ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วมันจะเด้งมา pop up นี้ กด No Thanks นะครับ ที่ซ้ายมือล่าง แล้วกด Search นะครับ กดคำว่าให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า Chrome นะครับ CHRO ตรงนี้นะครับ พิมพ์แค่ CH มันก็ขึ้นแล้ว แล้วให้มันเราต้องเลือกรูปตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปเลือกรูปข้างบนให้มันมีโคมตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปที่โคม กดตัวนี้ครับ no thanks ซ้ายมือล่าง ทีนี้นะครับให้เราพิมพ์ค้นหาว่า ADDROM กด go ครับ กดลิงก์แรกครับ ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาเอาคำว่า Android 6 ครับ <coughs> Android 6 นะครับ กดตัวนี้ครับ อัปเดต Allow ครับ ให้สิทธิ์เขาในการโหลด กดโอเคครับ ในกล้องเห็นหรือเปล่าเอ่ย จนกว่ามันจะขึ้นรูปโหลดอย่างนี้นะครับ แล้วกด Open แล้วก็ติดตั้งได้นะครับ กด Setting เปิดนะครับ Unfor สักตรงนี้นะครับ Unfor Success กดเปิดหนึ่งครั้งแล้วก็กดโอเค กด Install ครับ อันนี้กดดันครับ ซ้ายมือล่าง ย้อนกลับมาครับ ไปหน้าเว็บอีกรอบนึง ไปที่คำว่า frp bypass.apk กดโค้ดออกนะครับ ถ้ามันขึ้นอันนี้เป็น pop up โฆษณานะครับ ให้เรากดโค้ดออก เอาใหม่ เอาใหม่ เผื่อท่านไหนเจอนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่ เข้าเว็บเข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้เราติดตั้ง Android 6 ไปแล้ว เหลืออีกเว็บหนึ่งเหลืออีกลิงก์หนึ่งที่เราจะต้องติดตั้งคือตัว frp bypass.apk ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป กดโอเคครับ กด Open นะครับ ที่ขวามือล่าง แล้วก็ติดตั้งตัว FRP bypass เข้าไปครับ แล้วก็กด Setting ครับ แล้วก็เปิดอนุญาตแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักเหมือนเดิม กดโอเค กด Install ครับ แล้วก็กด Open นะครับ รอบนี้ กดไปที่ขวามือบนครับ 3 จุดไข่ปลา กด Browse and Sign In ครับ กดโอเค ต่อมานะครับ ใส่ Gmail เข้าไปเลย เป็น Gmail ที่เราสมัครใหม่นะครับ สมัครในคอมก็ได้ สมัครในคอมแล้วมาใส่นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ Gmail ไปเลยนะครับ นี่ ใส่ Gmail ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็กด go เลย ไม่ต้อง add Gmail ก็ได้ หรือใครจะ add ก็ได้ ทีนี้เขาจะเด้งไหมเราใส่รหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ 1 2 3นี่ครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ มันได้ในลักษณะนี้ รหัสผ่านนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็กด go หรือเขาจะกด next ก็ได้ มีค่าเท่ากัน ตอนนี้ก็ตัวเครื่องได้ทำการ ใส่ Gmail ทับเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนมาหน้าแรกเลย สายนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมเสียบไว้เฉยๆนะครับ แบตมันไม่มี กดย้อนกลับมาหน้าแรกนะครับ ปรับภาษาไทย ตอนนี้มันเป็นเครื่องเกาหลีด้วยนะครับ โมเดลมันจะเป็น G610Y นะครับ หาไฟล์ดาว หาไฟล์คอมบิตยาก แล้วก็หา 5 ไฟล์ยากนะครับ จำเป็นต้องได้ใช้บักมือในการปลด โอเค ลองดูนะครับ วิธีนี้ผมคิดว่าน่าจะ โอเคอยู่นะครับ การแก้ YouTube เข้าไม่ได้นะครับ ใน Android ต่ำๆมันก็ขึ้นว่าเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเราก็ได้เข้าใช้งานปกติแล้วนะครับ รอนะครับ เขาก็จะขึ้นว่ารอแป๊บเดียว นานเอาเรื่อง 2-3 นาทีได้นะครับหน้านี้ นานอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมจะไม่ตัดเลยนะครับ จะปล่อยยาวๆเลย กำลังโหลดอยู่นะครับ ดูใกล้ๆ โอเคมาแล้วครับ ก็กดไปกดคำว่าไว้ที่หลังนะครับ อันนี้มันจะให้ตั้งรหัสหน้าจอเราไปตั้งทีหลังได้ในการตั้งค่านะครับ กดคำว่าไม่เป็นไร ติ๊กที่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดข้ามที่ขวามือล่าง กดคำว่าข้ามไปเลย มาแล้วครับ อันนี้เป็น Samsung Account เรากดข้ามไปก่อนครับ ปัดลงมาล่างสุดแล้วมันจะมีเมนูข้ามที่ขวามือล่าง อันนี้ รับการพยากรณ์ไหมกดถัดไปเลยครับ ยอมรับ ไว้ที่หลังนะครับ ซ้ายมือล่าง อันนี้มีข้ามไหมกดถัดไปครับ อันนี้กดเสร็จนะครับ เข้าใช้งานเครื่องได้แล้ว ต่อมานะครับ แอปที่เราต้องไปลบคือแอปที่เราติดตั้งมาคือ FRP Bypass ตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากลบก็หาไปหาแอปนี้นะครับ FRP Bypass ที่เราโหลดมา และติดตั้งอยู่หน้าเว็บ หรือถ้าใครไม่อยากลบเราก็แค่ไปล้างเครื่องอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน แค่นี้ครับ เราก็ไปเอา Gmail ออก ส่งงานได้เลยครับ เนี่ย Gmail Account ติ๊ก Google ครับ ติ๊กเพิ่มเติมครับ ติ๊กลบ Account ครับ ลบ Account อีกรอบครับ เบาออกมา ไปที่ติ๊กแช่นะครับ ที่รูป Android เราอยากจะถอนการติดตั้งไป แค่นี้นะครับผม ก็จบแนวทางการปลดล็อค Gmail ตัว Android เวอร์ชันเก่าๆ แก้ YouTube อัปเดตนะครับ แก้ YouTube เด้งเข้าไม่ได้ โอเคครับ